ครับแล้วนี่ก็เป็น อีกฐานการเรียนรู้หนึ่งนะครับที่ใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ การ จัดการขยะประเภทใบไม้นะครับที่เห็นอยู่นะครับเป็นเสวียนนะครับเราทำง่ายๆนะครับโดยการใช้ กรงลวดตะข่ายนะครับ ล้อมแล้วก็เป็นจุด ทิ้งขยะใบไม้ซึ่งเรามี กิจกรรมนะครับในการทำเวรนะครับเพื่อเก็บเศษใบไม้อยู่ทุกวันนะครับนั้นปริมาณใบไม้จะมีค่อนข้างมากเลยนะครับนี่เราทำไว้เป็น10กว่าจุดนะครับ ในทุกวันเราก็จะเก็บใบไม้นะครับสุมกองเอาไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ทุกสัปดาห์ครับประมาณวันศุกร์นะครับเราก็จะมีการนำปุ๋ยคอกนะครับ มาเทลงไปนะครับเพื่อให้มันเกิดกระบวนการย่อยนะครับ แล้วก็ทำการจัดเวรนักเรียนนะครับให้ รดน้ำนะครับเพื่อให้ ใบไม้นะครับขยะใบไม้ตรงนี้มัน เปลี่ยนสภาพเป็นปุ๋ยหมักนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนนะครับก็จะสามารถบรรจุถุง เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ครับ